เด็กจบใหม่ควรหางานที่มั่นคงก่อนหรือหางานที่ได้เงินเยอะก่อนดีคะ
ผิดทั้งคู่ค่ะ หางานที่มั่นคงเนี่ยอาจจะเฉื่อยเกินไป เคยเห็นไหมคะว่าทำงานไปเรื่อยๆ จนเกษียณก็พอ เป็นแบบนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองน้อยมาก ส่วนถ้าหางานเงินเดือนเยอะก่อนเนี่ยหลายครั้งเขาก็อยากจะ maximize value ที่เรามี โดยที่ไม่ได้ทำให้เรามี value เพิ่มขึ้นหมายความว่าเราจะไม่ได้พัฒนาตัวเองค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากให้มองหาคือเจ้านายที่ช่วยสอนงานคำว่าสอนงานไม่ได้หมายความว่ามานั่งสอนทีละอย่างทีละอย่างเหมือนเป็นอาจารย์ แต่หมายความว่าเขาให้โอกาสในการพัฒนาตัวเองของเรา เขาให้โอกาสเราล้มได้ ลุกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำให้ดีกว่าเดิม ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ยแป๊บเดียวน้องก็จะเก่ง แล้วก็โตเร็วกว่าเพื่อนๆ หลังจากนั้นพอความสามารถเราไปไกล เงินเดือนเราก็เรียกได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะได้งานแบบที่มั่นคง หรือแบบที่เงินเดือนเยอะ